เบื่อว่ะ
พี่แอมเขาจะไปหัวหิน จะไปกันไหม
ขี้เกียจ
ไม่เอาอ่ะ ร้อน
อืม ไม่ไป
ใช่ ร้อน
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
มาทำอะไรที่นี่นี่
มีรถไฟด้วยนะ หัวหินว่ะ
วันนี้ทำไมถึงมาเที่ยวหัวหินครับผม
โหช่วยงอ เล้งเอ่อ เล้งหลุยฟุยก้อยอ่ะ
唔該你啊，謝謝謝謝謝謝師傅。
เดินทางมาที่นี่เนี่ยก็เขาก็เดินทางมากับรถตู้ของเขา
เออ อ่า
ก็คือหมายว่าขับมาเรื่อยๆ
อ่า
เออง่วงที่ไหนก็พัก
อ่า
หลับที่ไหนก็
ลงข้างทาง
จอดอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อโอเค
เออ
แล้ววันนี้กินอะไรมาหรือยัง
อ๋อ เจ๊กหงำกับกำปุกงิงเอ่อ ไหล ไหลซิด
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คำที่กูถามมันนิดเดียวเองนะ เป็นประโยคยาวเลย
ภาษาจีนมันยาวงูไหลงูไหลงูไหล
嗯，
งูไหล
งูไหลงูไหลพูดต่อเลยพูดต่อเลย
อ๋อ โอเค อ่าอ่า
好一，谢啦，師傅啊，學下學習下，學學好好講。
เมื่อกี้มึงถามว่าอะไรนะ
เฮ้ยจัด
เนื่องจากมาพบปะเพื่อนใหม่เขาก็เลยอยากจะเลี้ยง
อ่า
แพนด้า ไอ้แพนด้า
แพนด้าชุบแป้งทอดตรงร้านตรงเนี้ยนะ
เออ ใช่ใช่แพนด้าชุบแป้งทอดแต่ต้องลอกขนก่อนนะครับไม่งั้นกินไม่ได้
อ่า
ก็
อ้าวเดี๋ยวสรุปนี่พูดไทยได้นี่
อ๋อเหรอ
พูดก็พี่แอมนี่แหละฮะคนพาเรามา
อ่ะ
อ๋อ
คนพาเรามาคนพาเรามา
โอ้โห
มาร่วมกิจกรรม
นึกว่าเจ๊กที่ไหนนะ
เล็กเลี้ยว
เจ๊กเลี้ยวจริงไหมเนี่ยพี่ โอ้เลี้ยวจริงว่ะ
พอแล้ว
มีมีมาทำอะไรบ้างครับพี่วันนี้
อ๋อนี่มาทำ drum circle
แต่วันนี้นะฮะ เนื่องจากเราไม่ใช่รายการท่องเที่ยวนะฮะ
ไม่ใช่
เราจะมากินไอติมไผ่ทองกันที่หัวหินฮะ ไป อร่อยครับ บอกเลย ไอติมไผ่ทองต้องมากินที่หัวหินเท่านั้นครับ ป้าผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ สำหรับธุรกิจไอไอศครีมเนี่ย ป้าคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ กับกับประเทศไทย ครับ
นี่ นี่รายการ
อ๋อ จริงเหรอฮะ ครับ ตรงนี้พี่ไปพากเอานะ ก็นี่แหละครับเป็นบทสัมภาษณ์ของคน อ่าทำงานสู้ชีวิตนะฮะหาเช้ากินค่ำในในในประเทศไทยนะฮะตราบใดที่ตะวันยังไม่สิ้นแสงเราก็ต้องมีแรงทำงานกันต่อไปนะฮะจริงๆชีวิตเราเนี่ยต้องเกิดมาสู้นะครับ ทุกคนอาจจะมีต้นทุนไม่เท่ากัน
เอ่อ อย่างอย่างถ้วยอย่างเงี้ยเท่าไหร่
แต่ทุกคนมีเวลาเท่ากันนะ
เหมือนกัน มีถ้วย
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่สู้ชีวิตอยู่
เอาเอาโคนแล้วกัน
มังสีโส ซือเกเหล่ากาย
ไหลสีสี ไหลปี้เอ็งเอ็ง
เดี๋ยวเราจะมากิน เนื้อแพนด้ากันนะฮะ กำลัง
ถลกหนังพร้อม
โอ้นี่ ประเทศจีนนี่ดีนะฮะ มีพัดลมมันเป่าให้แพนด้าด้วย โอ้ย
เป็นไงรสชาติป๊อก
อร่อยฮะ เออ
เดี๋ยวป๊อกจะกินโชว์นะครับหนึ่งช้อน
ไม่กินไม่กินไม่กินพอแล้วพอแล้ว
นี่พริก พริกทั้งนั้นเลย
ปากปากปากเจอแล้วไม่ไหวแล้ว
เผ็ดอ่ะ
โดนต่อย
ผมไปเดินชิเคด้ามาเสื้อตัวละพันผมต่อต่อพ่อค้าให้เหลือแค่สี่สิบบาทจะซื้อเขา
ครับผม
พ่อค้าให้ด้วยนะ
ให้อะไรครับ
ให้ไปซื้อร้านอื่น
โอเคนะ
ครับ
ครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจับมือครับพี่ ใช้ได้ใช้ได้โอเคนะสบายใจแล้วเนาะกินอิ่ม
ใส่
ไหนๆก็มากับพี่แอมแล้วเดี๋ยว
อ่า
เราจะไปร่วมสนุกกับพี่แอมสักหน่อยเพื่อเป็นการ ตอบแทนนะครับที่พาน้อง
อ่าไม่ให้เสียเข้าสุข
มาที่พาน้องๆมาเนี่ย
อ่า
ฟรี
โอ้โห
สมะจงพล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 
แต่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  ร้องเพลงช้างเหมือนเดิม เหนื่อยไหมอยู่พอแล้วหมดหมดแล้ว
มัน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 
ฮะ
สนุกสนานสนุกสนาน
แต่จานแอมที่สุดยอดเลยนะคนนั่งเต็มแล้วอยากจะเชิญเขาลงมา
ไม่มีที่แล้ว
มาได้ครับมาได้เขาดูแบบไม่ได้
ไปไปกันที่พี่ครับ
ที่เต็มแล้ว
ครบแล้วครับครบแล้วยังจะเชิญอีก
เงินแปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้า ไอ้สัส
สามคน
พี่พี่ยูเทิร์นยูเทิร์น
พี่พอมีสองร้อยไหม
นี่คืองบที่เขามีให้พูดใหม่พูดให้กล้อง
พวกมึงบ้าไปแล้ว